ผู้ติดตามไม่เยอะสมัคร Amazon Influencer Program ได้ไหมฉันจะเอาประสบการณ์ตรงที่ลองมาหลาย account มาบอก ถ้าแกคิดว่าเฮ้ยฉันสมัครไม่ได้แน่นอนเพราะผู้ติดตามฉันน้อยแกฟังฉันก่อน ฉันมีช่องที่ผู้ติดตามหลัก 90,000 เกือบแสน ไม่ได้ แต่รู้ไหมช่องที่สมัครได้คือช่องอะไร ช่องที่มีคนติดตามหลักหมื่นอ่านแล้วไม่ต้องน้อยใจว่าเอ้าเฮ้ยฉันก็ไม่ถึงหมื่นแกไม่ต้องน้อยใจ พี่ฉันมีคนติดตามหลักพันก็ได้ และที่ฉันเคยไป search มาไม่ว่าจะทั้งไทยทั้งเทศเขาบอกว่าคนที่เคยมาแชร์ประสบการณ์ น้อยที่สุดคือคนติดตาม 5 คนก็ได้ ตอนแรกฉันหัวฟัดหัวเหวี่ยงนะฉันมีคนติดตามเกือบ90,000ทำไมเธอไม่รับฉัน คือเขาบอกว่าจากการศึกษาทั้งไทยและเทศ จริงๆอ่ะเมซอนไม่ได้ออกมาเปิดเผยนะ ว่าจะรับคนที่เท่าไหร่ แต่หลังจากที่คนแชร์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 กันคนที่สมัครไม่ได้มาแชร์กันคือเขาบอกว่ามันน่าจะเกิดจาก engagement ซึ่งจากประสบการณ์ก็คิดว่าน่าจะเกี่ยว คือช่องที่มีคนติดตามระดับ 90,000อ่ะช่วงนั้นอ่ะยอด engagement ไม่ค่อยดี แต่ช่องที่มีคนติดตามระดับหมื่นอ่ะมีคนคอมเมนต์อะไรตลอดมันก็เลยทำให้มันได้ ดังนั้นถ้าคิดว่าตัวเองมีคนติดตามน้อย ไม่ต้องน้อยใจ ลองไปสมัครดูก่อน อาจจะได้ก็ได้ แล้วได้ไม่ได้มาบอกกันล่ะ ก็มาเป็นกำลังใจมาทำไปด้วยกันมาสร้าง passive income ไปด้วยกัน ถ้าฉันมีปัญหาแล้วแก้ปัญหาได้จากการทำอะไร เดี๋ยวจะมาแชร์ประสบการณ์ตรงที่เฮ้ยผ่านมาได้ให้ฟังตอนนี้ฉันอยู่ในขั้นตอนที่สุดท้ายละ ถ้าประเมินผ่านแล้วเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่าทำยังไงถึงผ่าน โอเค ถ้าใครอยากรู้ไม่อยากพลาดเรื่อง Amazon Influencer Program แล้วก็กดติดตามเอาไว้ กดคอมเมนต์กดหัวใจ แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้ะบ๊ายบาย